สวัสดีครับผมอยู่ช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม ตอนนี้ก็ทีมงานเราช่วยกันแบกปูนครับ เฮ้ยโก้นี่หวะ เฮ้ยทำเหมือนไม่รู้จักเลยนะเว้ย ว่าอะไรรู้จักปะ ลืมรู้ตี ทีนัทแบกปุ๋ยหน่อยแบกปูนหน่อย ดับบีเลย ชนะละสองถุงเลย เดี๋ยวมัน มุย เดี๋ยวรอยลอยกระสอบหนึ่ง นี่ก็เท หินทรายดินเรียบร้อยครับผม ก็มาจอดเรียงคิวกันแล้ว ที่จอด ไม่พอกันนะครับเนื่องจากที่จอดเยอะกันเสียรถจับจอดรถติดเลย ดู ดูเสียร้อนทำบาป เอาน้องลิก้ามาติดอยู่นี่เลย อันตรายนี่ เดี๋ยวมีคนมาขโมยวอทำไงนี่ อันนี้ไปใส่เทเลอร์นะครับ เจ็ดร้อย โน่ ทัดเบี้ยวอีก อืมโรบคอป มาเลย
เห็นแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่สวัสดิ์ชิรินทร์ดวงจันทร์นี่
ครับผม
ไหนเอาของลงยัง
ยังเลยเหรอ
เกือบโลครับนี่ เหล็กเหล็กเหล็กน่าจะยังเรียรอให้เขาพวกปูนอะไรก่อน
ดึงลงง่าย
นั่นแหละ โรบคอป บดบดไงตอนนี้เทหินครับ
โอ้ดูใด เห็นไหนพูดไอ้บล็อก
หาบล็อกบ่ ไม่ได้มานี่บ่
เออตัง
ตังมา เจ็บเปิ้ลนั่นนี่
โอ้
ตาเอียวเล่นแล้วตาเอียวเล่นแล้ว
มอดเดียว ตัดต้นเลย
โอ้
เดี๋ยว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 
อันนี้ไอ้เท่ไอ้เท่วะนี่
อะไร ฮะ ว่าอะไร ขอโทษไหมอ่ะ เออขอโทษทำไง ยกมือไหว้ป่ะยกมือไหว้ป่ะ